สวัสดีครับเพื่อนๆ มีสื่อของทางญี่ปุ่นนะเขาทำการไลฟ์สดที่มาเล่นสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นช่อง ที บี เอส Newsdic ของทางญี่ปุ่นเขาครับ โดยที่เขาเนี่ยก็ส่งนักข่าวคนหนึ่งตัวอ้วนๆหน่อยนะ มาเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยแล้วก็ทำการไลฟ์สดกลับไปที่ญี่ปุ่น แล้วมันเป็นการไลฟ์สดที่มีความนิยมสูงมากครับ แป๊บเดียวอ่ะ สองแสนกว่าคนที่มาดู เป็นชาวญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะ เพราะว่าเป็นสื่อของทางญี่ปุ่นภาษาก็ญี่ปุ่น แล้วถ่ายทอดในญี่ปุ่นด้วย โดยที่นักข่าวคนที่เขามาเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ถือไมค์ถือกล้องมาแบบเตรียมพร้อมนั่นแหละ พร้อมเปียก บรรยากาศสนุกสนานกันมาก นักข่าวก็โดนโจมตีทั้งแป้งทั้งน้ำสนุกสนานนะ แล้วทีนี้คนที่อยู่ทางสตูดิโอที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีชาวญี่ปุ่นที่เขาดูการไลฟ์สดเนี่ยเขาก็ชอบแล้วก็คอมเมนต์กันมาเพียบเลย คือที่จริงแล้วนะการเล่นสงกรานต์ในประเทศไทย ชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่นอะไรที่เขาเห็นเนี่ยส่วนมากจะเห็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับในสีลมในตรอกข้าวสารอะไรต่างๆ ที่แบบว่าคนมารวมตัวกันแล้ว แล้วก็กระโดดกระเต้นกันตอนกลางคืน แต่ดูเหมือนว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ชาวต่างชาติเขาอยากจะเห็นกันนะ คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีแบบนี้ แต่ที่เขาอยากจะเห็นกันจริงๆนะคือเล่นตามชนบทหรือตามตรงจุดที่เขาไม่ได้แบบว่านัดมารวมตัวกันนะเอาง่ายๆก็คืออยากเห็นบรรยากาศข้างทางมากกว่า แล้วก็พอดีเลยนักข่าวคนนี้เขาก็มาทำบรรยากาศแถวข้างถนนครับ ทีนี้มันก็ดูเรียวแบบว่าดูจริงมากขึ้นนะไม่ใช่มีแต่กลุ่มวัยรุ่นแต่งตัวโป๊โป๊เซ็กซี่อะไรอย่างนี้ เพราะงั้นการไลฟ์สดนี้ดูแบบว่ามีมิติมากเลยครับ มีทั้งเด็กคนแก่วัยรุ่นชาวต่างจังหวัดอะไรเนี่ยนะนั่งท้ายรถกระบะ และนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ยอดวิวของการไลฟ์สดครั้งนี้แบบว่าพุ่งขึ้นสูงอย่างมาก เนื้อหาในคลิปไลฟ์สดของเขานี่มีอยู่ประมาณแค่ห้านาทีนะ เพราะว่าพูดไม่ทันโดนโจมตีตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเดี๋ยวสาดน้ำเดี๋ยวปะแป้ง โอ้โห แบบว่าสนุกอะ่ะ พอผมดูลักษณะอาการของนักข่าวแล้วเนี่ยดูอารมณ์เขาจะเตลิดเตลิดไปแล้วคืออยากสนุกมากกว่า ไม่มีอารมณ์ที่จะทำข่าวอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมแปลให้ฟังว่าเวลาที่เขาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาสามารถพูดอะไรได้บ้าง พอเริ่มเปิดการไลฟ์สดของเขามาครั้งแรกเนี่ยนะเขาก็บอกว่าร้อนยกมือไหว้สวัสดีเป็นภาษาไทยนะยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อก็โดนสาดน้ำเข้าหน้าแล้ว คนที่อยู่ในสตูดิโอเขาก็หัวเราะกันใหญ่ แต่เอาจริงๆผมก็ไม่อยากให้สาดหน้าหรอก หลังจากนั้นเขากำลังจะพูดถึงคำว่ารถกระบะไง แล้วก็โดนสาดน้ำมาจากข้างหลังอีก พอต่อมาจะพูดว่าเราอยู่ที่ชายหาดก็โดนคนเอาแป้งมาปะหน้า ก็เริ่มพูดไม่เป็นภาษามนุษย์แล้วครับ คนในสตูดิโอก็หัวเราะตามกัน นี่แค่เปิดคลิปมาประมาณแค่สิบวินาทีเองนะ ตอนที่สวัสดีเขาก็ทำหน้าเคร่งขรึมอยู่หรอก แต่ว่าตอนนี้หน้าเบี้ยวไปหมดแล้ว เฮ้อนี่ขนาดแค่กลางวันแสกๆข้างทางนะครับ ไม่ใช่จุดที่แบบว่ารวมตัวอะไรกันขนาดนั้นด้วย ทีนี้นักข่าวที่อยู่ในสตูดิโอเนี่ยหลังจากที่เขาหัวเราะอะไรกันเสร็จเขาก็บอกว่าฉันเดาว่าคุณคงไม่มีอารมณ์อยากจะพูดอะไรทั้งนั้นน้ำมันก็เย็นแต่เขาก็บอกว่าฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดหลังจากนั้นเขาก็เริ่มตั้งสตินะแล้วก็พูดบรรยายว่าใช่แล้วนี่เป็นเทศกาลเล่นน้ำแบบดั้งเดิมในเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยที่นี่ได้รับเลือกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของยูเนสโก นี่เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของชาวไทยมันถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มานานแล้วก่อนที่จะมีการโฆษณาซะอีกหลังจากที่ได้รับการขึ้นทะเบียนทางยูเนสโกเป็นมรดกวัฒนธรรมเนี่ยทางรัฐบาลก็เลยได้มีการโฆษณาครั้งใหญ่ ก็ประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยได้มีการละเล่นน้ำแบบนี้กันมานานแล้วเทศกาลแบบนี้ใหญ่ทุกปีแต่ว่าเพิ่งจะมีการโฆษณาแบบจริงๆก็เพิ่งจะมีครั้งนี้นี่แหละ อันนี้ผมว่าน่าจะจริงนะเพราะว่าจากปีก่อนๆหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยสื่อโฆษณาวันสงกรานต์ไทยที่มีคนเอาไปเผยแพร่เนี่ยส่วนมากไม่ใช่ทางกระทรวงอะไรของไทยนะเป็นชาวต่างชาติล้วนๆครับที่เขามาเล่นแล้วก็ไปเผยแพร่ให้แล้วก็มีคนไทยบางกลุ่มที่โพสต์ใน Facebook YouTube อะไรนี้เป็นการแบบเล่นกันเองระแวกแถวบ้านอย่างนี้อันนี้ผมไล่ลำดับมาเลยนะทีนี้หลังจากนั้นก็ชาวเขมรเขาก็เริ่มเคลมวันสงกรานต์ไงชาวไทยเขาก็เลยต้องทำแนวประชาสัมพันธ์สงกรานต์ในไทยมากขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าต่างชาติเข้าใจผิดว่าประเพณีนี้มันเกิดที่เขมรน่ะโดยที่ทางเขมรเขาก็โฆษณาว่าเป็นเทศกาลโจรขมำขโมยอะไรเนี้ยแหละ อ้าวถ้างั้นก็แปลว่ากระทรวงวัฒนธรรมของทางเขมรเขาทำงานก่อนของไทยดิ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วทีนี้หลังจากที่นักข่าวเขาก็พูดไปเขาก็ยังโดนโจมตีจากน้ำกับแป้งอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะแต่ว่าเขาก็เริ่มงงแล้วเพราะว่ามีคนสาดน้ำเข้าหูเขาเขาก็ไม่ค่อยได้ยินเฮ้ยผมก็เหมือนเดิมนะไม่อยากจะให้เล่นแบบนั้นเลยสาดน้ำให้โดนหัวเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็ให้กล้องซูมมาที่หน้าเขาที่แป้งที่โดนปะหน้าน่ะเขาบอกว่านี่ปกติมันเป็นแป้งฝุ่นนะแต่พอโดนน้ำอะไรไปแล้วมันกลายเป็นครีมกันแดดเลยเขาบอกว่าแป้งนี้มันหอมมากเขาก็สนใจว่ามันคือแป้งอะไรเขาดูในกระเป๋งที่มันแบบว่าเป็นดินสอพองผสมน้ำเรียบร้อยแล้วครับเป็นเหลวๆคนที่เล่นสงกรานต์อยู่เขาก็ชี้ไปนี่ไงซื้อตรงนี้ไงแป้งดินสอพองน่ะที่โต๊ะข้างๆจะมีโต๊ะที่เขาขายแป้งดินสอพองแบบว่ามัดเป็นถุงๆอยู่ก็ดูทางสตูดิโอที่ญี่ปุ่นเขาจะสนใจเรื่องนี้กันมากเลยเอานี้ผมบอกไปหรือยังเนี่ยว่าที่นี่คือบางแสนนะเขาถ่ายทำกันที่หาดบางแสนครับข้างถนนเลย เขาก็เดินไปเรื่อยๆตามข้างถนนแล้วก็มีคนเล่นน้ำกับเขาตลอดเวลาเขาบอกว่าเขาก็เริ่มอยากจะเล่นน้ำบ้างแล้วอยากจะโดนน้ำราดตลอดเวลาเหมือนกันเพราะงั้นเขาก็จะอยู่ทำข่าวแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้ก็มาดูความเห็นของคลิปนี้บ้างครับอันนี้เป็นความเห็นของคนที่เขาไม่ได้ดูตอนไลฟ์สดนะแบบว่าหลังจากที่ไลฟ์สดอะไรเสร็จแล้วเนี่ยคลิปมันก็ยังอยู่ใน YouTube นี่แหละความเห็นโดยมากเนี่ยก็จะเป็นชาวไทยชาวญี่ปุ่นผสมผสมกันครับอ่ะมาคนแรกเลยเขาบอกว่า นักข่าวทุกช่องไม่ว่าไทยหรือต่างชาติโดนเหมือนกันหมดเท่าเทียม มีความเห็นตอบกลับนะเขาบอกว่านักข่าวไทยเนี่ยโดนหนักสุดแทบไม่เปิดช่องให้ได้พูดอะไรเลย ตอบกลับอันต่อมาก็บอกว่ายิ่งกว่าไปทำข่าวสงคราม ความเห็นต่อมานี่เป็นชาวญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าฉันอยู่เมืองไทยตอนนี้สนุกมาก แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าขอบคุณมากที่มา หวังว่าปีหน้าคุณจะกลับมาอีกครั้ง ความเห็นชาวญี่ปุ่นคนต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าบางครั้งก็มีคนราดน้ำแข็งใส่เขานะ เขาก็รู้สึกคิดถึงอยากจะกลับไปเล่นสงกรานต์นั่นแหละ แต่ก็รู้สึกว่านั่นมันก็รุนแรงไปหน่อย ความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านพี่เมืองน้องกันเลยก็ว่าได้ เราชอบประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นประเทศที่มีระเบียบวินัยสะอาดนิสัยดี ต่อมาก็เป็นความเห็นชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่าคนไทยรักคนญี่ปุ่นมาก ดังนั้นคนญี่ปุ่นจึงอาบน้ำบ่อยกว่าคนที่มาจากต่างประเทศ หมายถึงอะไรเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ มีความเห็นมาตอบกลับนะเขาบอกว่าด้วยความสัตย์จริงในฐานะคนไทยเนี่ยเรารักใครก็ตามที่ดีต่อเรา แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ในอันดับต้นๆของเราเสมอ ความเห็นต่อมาบอกว่าเมื่อคนไทยรู้ว่าคุณเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขายิ่งต้องการหยอกล้อกับคุณ เพราะว่าคนไทยรักคนญี่ปุ่น มีความเห็นจากชาวญี่ปุ่นอีกนะเขาบอกว่าฉันเห็นคุณเพลิดเพลิน คนไทยเป็นคนตลกที่สุด อ่ะคนต่อมาก็เป็นคนญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าฉันอยู่ที่หาดบางแสนวันที่สิบหกเวลานี้พอดีนั่นแหละ หลังจากหยุดการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะฉันก็ได้กลับไปสู่ความรู้สึกที่สนุกเหมือนเดิมฉันดีใจที่คุณโดนคนทาแป้งบนหน้ามากแต่ว่าการจราจรขากลับไปกรุงเทพนั้นน่ะแย่มาก ก็มีความเห็นเยอะแยะมากมายครับส่วนมากก็จะเป็นชาวไทยนั่นแหละชาวญี่ปุ่นก็อยู่กลางๆแต่ตอนที่เขาไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหมีความเห็นแบบถล่มทลายเลยนะทางด้านความเห็นแย่ๆก็มีบ้างเออไม่น่าจะเรียกว่าแย่นะก็เหมือนแบบว่าเตือนๆน่ะประมาณว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายนะเล่นกันบนถนนอะไรเงี้ยหรือไม่ก็รถมาดูติดมากเลยแต่โดยรวมแล้วก็คือเขาบอกว่าการทำข่าวแบบนี้มันดูสนุกประเทศไทยดูสนุก เดี๋ยวเหมือนเดิมครับลิงก์ต้นฉบับผมก็จะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ